สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บิ๊กตู่ บิ๊กป้อม เลิกใช้หน้ากากอนามัยชนิดวาล์วหลังถูกวิจารณ์ใส่หน้ากากไม่ถูกต้อง ซัดมีพวกจ้องดิสเครดิตรัฐ จากกรณีเมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 4 มกราคม ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังเป็นประธานการประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 หรือศบค ว่า เรื่องหน้ากากอนามัย วันนี้อยากให้ทุกคนได้มีหน้ากากใช้ก่อน ถ้าไม่มีหน้ากากอนามัยก็ใช้หน้ากากผ้า ซึ่งสามารถป้องกันตัวเองและการไปแพร่ระบาดคนอื่นได้ในระดับปลอดภัยในชั้นต้น ถ้าสมมติว่าใช้หน้ากากอนามัยก็จะยิ่งดีขึ้น แต่ถ้ามันขาดตลาดหรือเรื่องราคา บางครั้งมีผู้มีรายได้น้อย ซื้อไม่ไหว มันก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งส่วนหน้ากากที่ตนใส่เมื่อช่วงเช้าเป็นหน้ากากที่มีวาล์วซึ่งได้ถามทางแพทย์บอกว่าหน้ากากแบบนี้ประสิทธิภาพดี แต่หลายคนโจมตีตนหาว่าไม่รู้เรื่องใส่หน้ากากยังไม่ถูกต้องเลย เอาหน้ากากวาล์วมาใส่มีโอกาสเข้ามาทางรูแม้ตนก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเข้าใจกันแบบนี้มันก็ไปกันหมด ตนใส่หน้ากากแบบนี้เจอแพทย์ที่อยู่ในพื้นที่ยังบอกว่าให้ใส่หน้ากากมีวาล์วเพราะในพื้นที่มีความเสี่ยงสูง วันนี้ผมถึงเตือนนักข่าวและช่างภาพทุกคน ขอให้ระมัดระวัง อยู่ใกล้ๆกัน ต้องตรวจสอบคัดกรองตัวเอง ผมเป็นห่วงทั้งครอบครัว ลูกเมีย ห่วงทุกคน นั่นคือภาระหน้าที่ของนายก และรัฐบาลอยู่แล้ว จำเป็นต้องดูในทุกมิติ ทั้งเงินทอง การเยียวยา มาตรการสาธารณสุข มาตรการที่จะเข้มงวดคัดกรองในทุกพื้นที่พลเอกประยุทธ์กล่าว นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันนี้ได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ทุกคนทำงานแบบบูรณาการบนพื้นฐานข้อมูลเดียวกัน นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ข้อมูลเดียวกันหมายถึงข้อมูลที่มีการตรวจสอบคัดกรองแล้วว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริง ถ้าเป็นข้อมูลที่ต่างคนต่างพูดออกมาจะไม่ชัดเจน ขอให้ฟังบ้างแล้วกัน ถ้าใครจะไม่ฟังก็แล้วแต่ คงต้องมีคนไม่ฟัง หรือฟังก็หาช่องทางดิสเครดิต มันไม่ใช่หรอกมั้ง ตนว่าวันนี้เป็นเวลาที่เราต้องร่วมมือกัน ทั้งตัวเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติที่รักยิ่งของเรา รัฐบาลพยายามทำเต็มที่สำหรับมาตรการต่างๆ รวมถึงเรื่องการล็อกดาวน์ในแต่ละพื้นที่ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณา ล่าสุดที่ห้องประชุม 301 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบ Voice Conference ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของปี 2564 และหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 รอบใหม่ โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมประชุม ส่วนกระทรวงอื่นอยู่ในที่ตั้งและประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โดยเช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์สวมหน้ากากอนามัยหรือ Surgical Mask ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยชนิดมีวาล์วหลังมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรที่สวมหน้ากากอนามัยชนิดผ้า เมื่อถามว่าวันนี้ที่เปลี่ยนแมสหน้ากากอนามัยเพราะถูกแซวหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์นิ่งเฉยโดยไม่ตอบคำถามอะไร ก่อนหน้านี้นักวิชาการและเพจดัง งัดข้อมูลชี้แจง ยืนยันว่าองค์การการแพทย์ทั่วโลกเห็นตรงกันแล้ว หน้ากากอนามัยแบบวาล์วกันเชื้อโรคได้ดี แต่ไม่กันเชื้อออกภายนอก ทำให้มีการเตือนไม่ให้ใช้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ